ใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลยเพื่อนๆ โอ้
วันนี้เราจะมาทำผักดองกันจ้าเพื่อนๆ นำผักสดนะคะ ไปตากแดดให้สลดก่อนนะคะ
วันนี้มาทำผักดองกันจ้าเพื่อนๆ ขั่นสมผักกันจ้า มึงหันแล้ว อันนี้คือเราตากแดดแล้วนะคะ ผัก เริ่มสลดแล้วนะ แล้วก็มาขยำขยำนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทำผักดองกันจ้า นี่คือผักที่เราไปตากแดดแล้วนะ สลดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยจ้า ขยำขยำจ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่ ขันจนหนามมันออกกับพี่น้อง ขันจนเป็นนะคะ ก็เป็นล้างหนามออก ขันจนน้ำเขียวๆมันออกนะพี่น้อง นี่ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอานำผักดองไปล้างน้ำออกนะคะ เดี๋ยวขยำใหม่จ้า อันนี้ผักดองเมื่อกี้นะคะ ที่เราขยำเสร็จแล้วนะคะ ไปล้างน้ำออกนะคะเพื่อนๆ ล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะจะมาขยำอีกรอบนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะเพื่อนๆ เกลือลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ชูรสค่ะเพื่อนๆ ผงนัวค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่เกลือก็ได้ค่ะ ก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวบางคนก็ละลายน้ำก็ได้ อันนี้เราไม่ไม่ต้องละลายก็ได้นะคะ วันนี้จะทำผักดองใส่น้ำมะพร้าวนะคะ พอได้ที่แล้วก็ขยำนะคะ คลุกเคล้ากันอีกนะคะ ให้เข้ากัน อันนี้บ่ได้ใส่ทุกมื้อเด้อค่ะเฮ็ดกินเองค่ะ ถ้าแม่นเฮ็ดขายนี่ก็ใส่ค่ะพี่น้อง อืม แต่ว่ามือล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บหลายได้สูตรนี่ เฮ็ดกินเองเป็นหยังเนาะ อันนี้พอขยำได้ที่แล้วนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมะพร้าวก็เป็นน้ำเปล่าได้ค่ะ เก็บไว้ประมาณ สอง สองวันก็ทานรับประทานได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ ผักดองที่คั้นได้ที่นะคะ ใส่ นำใส่หม้อนะคะเพื่อนๆ นำใส่หม้อแล้วก็ ใส่น้ำมะพร้าวนะคะ นี่เราทำกินเองนะคะ ค่ะ แซ่บคักๆแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สองคืนนะคะ สองวันก็เป็นแล้ว ถ้าเปรี้ยวก็เอาใส่ตู้เย็นได้ค่ะเพื่อนๆ สูตรน้ำมะพร้าวนะคะ หอมหุยๆเลยจ้ะพี่น้อง ผักดอง นะคะ แซ่บเลย